สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ปี 2566 ครับวันสุดท้ายวันนี้ เรากำลังจะทำ ไก่อบฟาง ตอนนี้กำลังเผาปี๊บอยู่ ปี๊บใหม่ต้องเผาก่อน นะครับต้องเผาก่อน
เวลาไก่สุกมันเหม็น
เหม็นอับเหม็นพลาสติก
เข้าเนื้อไก่
พานพรกำลังเผาปี๊บ กลางวัน ร้อนจริงๆเลยกลางคืนพอได้
อุ่นกลางคืนแล้วหนาว
มันเย็นตอนดึกนะ นะครับต้องเผาให้ดีๆ ไก่อะไรที่ซื้อมาพี่บอล ไก่บ้าน ไก่บ้าน2 ตัวครับ น่าจะลองอบ จีบสักตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งค่อยว่ากัน ต้มยำต้มเยิม ถ้าตัวแรกดีอาจจะมีตัวสองนะ อ้าวไฟลามแล้วพี่บอล
ไม่ไปไหน ไม่ไปไหนแล้ว
อย่านะบ้านตะต้นเนื้อหรือเปล่า
ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วแหละ น้ำขยอกขยอกหน่อย
เดี๋ยวล้าง
นี่ครับ เผานอกเผาใน
จะบ้าเลย
หลามไม่น้ำ
พอง
น้ำหมดแล้ว ยาเป็น
เราเผลอเลยมันน้ำเดี๋ยวนี้ก็มีมั้ง
เจอน้ำมันเท่าไหร่ป้อม
มาเจอน้ำมันเขาอีกไงนี่น้ำนี่
นี่ครับ
แต่นั่น
ให้มันหมดกลิ่นมันเป็นปี๊บของพวกน้ำตาลปี๊บหรือปี๊บดอกไม้ดองนะครับ ต้อง อันนี้ก่อน ล้างให้ได้ก่อน เดี๋ยวมาดู การอบ ต่อไปครับ นี่หลังบ้านพานพรครับ
ได้ดินมันเยอะแล้วเนี่ย5 ปีกี่ปีแล้ว
อบไก่ส่งท้ายปีเก่า
2ปีได้แล้วเนี่ย
ปี 2567 เพื่อต้อนรับปีใหม่เอ้ย
2 ปี ไม่ถึง
2566 นะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่ 2567 เดี๋ยวกำลัง ไก่ตัวใหญ่ๆโอ้หมัก กระเทียมพริกไทย ตะไคร้นะครับหอมเลยโอ้ยนี่
มาเปียกไงฟาง
มันก็มีแห้งอยู่มันเปียกว่าตรงตูดมันนะ เราจะใส่ในขวดนี้ก็เนี่ย ขวดที่เราจะใส่ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เพิ่มความหอมไปอีก แล้ว เราไม่เอาน้ำมันเหรอ
เอาปะล่ะ
ถ้วยลองขวดนี้ทีหนึ่ง นะ
เอา ถ้วยใส่
ถ้วยใส่ลองอีกทีนึง ได้น้ำกิน จำเลย
กระเบื้องมันจะแตกวะถ้วย
เอาถ้วย กระมังอะ แต่เบื้องแตกเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาถ้วยนะครับลองตูด ขวด
ลองมัน
นะ ลองมัน ไว้ จิ้มกิน
หอมวะ
หอมนะ หอมใช้ได้เลยแหละ
หอมหอม
โอ้ย
ไก่ไทยด้วย
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นโลนิดๆ
น่าจะได้ ไม่แก่เท่าไหร่กำลังดี
กำลังดีนี่ฟางครับ มันเป็นฟาง ที่มัน
เปียกฝน
ผ่านฝนมาแล้วนี่มันก็เป็นดำ
แต่ก็ใช้ได้อยู่
จะได้มีที่แห้งอยู่ครับ เราจะอบตรงนี้ นะ ทรายกบๆหน่อย ทรายกบนิดนึงนะครับ
คืนนั้นก็โทรหาอยู่เลยเฮ้ย
ขุดแล้ว
มาเลยถ้ามีเหตุการณ์อะไรถ้าตำรวจจับเดี๋ยว ผู้ช่วยยอมรับผิดชอบ ไม่ไป
ตรงก็แหละ
ตรง
ถ้วย
เดี๋ยวลองวัดดูก่อน
เอียงวะ เอียงเองไปทางตะวันออก
เดี๋ยวลอง
จะครอบ
พอดี
พอดีพอดีใช่ไหม นะครับ
เดี๋ยวเรา
กินน้ำตักบอก
กินเก็บหัวสักโบกก่อน
เหล้า40 ปีไอ้คนนั้นนะไอ้ที่มันทำกับข้าวจริงๆอ่ะ มันกินเหล้าขาวก่อนมันทำกับข้าว
โอ้โหจะล้มซะมั้ง
เอียงไปทางตะวันออกอ่ะตรงโน้มกลับทางตะวันตกอีก
นี่โอ้ยหอม
ได้หอม
หอมหอมหอม
จะได้ปะ
ได้หอม
จะบอกว่าไปนู่น
แน่นะ เลยครอบปี๊บแล้ว
เดี๋ยว
เอียงมั้ย ตั้งศูนย์ดีๆ
เอามีอันนั้นปะล่ะ
ได้ ไม่มิดเลยพร
ลูกน้ำ
ไม่มิด
อาบน้ำอ่ะ
ชนก่อน
มิดไหมเอามิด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 กดลงไปอีก
มันจะโดนนี่ปะ
หัวไก่เหรอ ไม่ต้องเสียบไก่ ลงอีกป่ะ
เดี๋ยว
ต้องขุดลงอีก ตูดบานเลยครับไก่ตัวนี้ ที่มันติด
นะได้ฮะ
ได้แล้วมันติด เอาละครอบ ฝั่งนี้ทำไมเปิดหนัก
ฝุ่นไปตรง
ดินกบแล้วครับ สัก3ก้อนเล็กอะ3ก้อนเล็ก
แนบๆนะเป็นแนบๆนะ
แนบๆลองดูทีละก้อนทีละก้อนนี่ฝั่งนี้
นั่นแหละไอ้ก้อนนั้นแหละ
นี่ฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้เป็นรูอยู่เลยเนี่ย ต้องเอาน้ำพอดีพอ
ไม่ต้อง
น้ำราดปะล่ะ
ถ้า ไม่มิดแล้วก็สวัสดีเลยนะ
ไม่ใช่เผาข้าวหลามไม่ใช่ต้องน้ำลาดลองก่อนใช่ไหมงั้นมันตั้งมาอยู่ใช่ไหม
น้ำราดอุดแน่นเลย
มันไอความร้อนจะไม่ต้องออกใช่ไหม อุบอยู่ในนั้นเนี่ย
ถ้ามีรอยรั่วจะไหม้ ถ้ารั่วจะไหม้เลย ฟางใส่แล้วครับ
ข้างบนก็ไม่ต้องใส่
เอา รอบล่างก่อนใช่ไหม
ข้างๆครับ ปรับ ไฟแช็ก
ใช้เวลากินเลย
ชุมเพลิง
ครับ ปรากฏว่าคนนั่งฝั่งนู้นสุกก่อนไก่ เริ่มแล้วนะครับ
เห็ดป่ะ
ฟางชุดแรก
เอาแห้งๆใส่ก่อนมันเอากลับอยู่
ฟางชุดแรก
นี่มันไม่ค่อยแก่งมันอึนๆมันก็ไม่ค่อย
อบได้นาน
ไม่ค่อย
อย่างนี้อบดี
มันร้อน
เหมือนเราสอบป่านไปชุบน้ำ
กลางแล้วใช้แล้ว
ก้อนหนึ่งไง
ก้อนนึง
ยอดดิ
ยอดแน่ พอจะลองสัก3ก้อนก่อน3ก้อนเล็กกันนะ
มันใช้ฟางไม่มากไหนมันสุกได้ยังไง
มันอบไง
อบอยู่ไหนอะ ไม่เปลืองดิเนี่ย ไม่ต้อง โอ้ทำหมามันหมูนี่แล้ว ข้าวปลากินแล้วมั่งเถอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรง ตายดิโอ้โห กลางคืนเมื่อวานผมไม่ได้กินข้าวออกมาประมาณตี 1มากินข้าวโอ้โหไม่ไหวหายหิวโอ้โห เมาก็เมา
หลังบ้านเหมาะมากครับนี่เหมาะมากเลย งานปาร์ตี้ได้สบาย เดี๋ยวรอดูตอนสุกครับ
ไรเราถึงจะได้ตังค์อะ
ต้องถึง 3,000 ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
แล้วเราจะได้ตังค์เท่าไหร่อะ
มันแล้วแต่ยอดวิว
ว่ามันชอบทำมาให้เราดูแล้วก็ดูมัน
มันได้ตังค์เขาก็ทำกันนะ
มันต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย1,000
เป็นพันใช่ไหม
เป็นพัน
ดำก็บิน
เป็นล้านคนก็มีผู้ติดตาม
โอ้10 ล้านคนก็มี
มันก็ได้เยอะสิพวกนี้
ยอดวิวมันเยอะ
โอ้ ก็ลูกสมรักก็ได้
เออ
15 ล้านนะปีนึง
โอ้หรอก
วะเลย
ต้องขายให้สมรักทำดี
โอ้โห ลุ้นน่าดูเลยเนี่ย
ใช่ มันยังร้อนอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวรอสักแป๊บครับมัน
มันร้อน
ปิ๊บปิ๊บร้อนอยู่
ดีอีกอ่ะ
ดูครับโอ้ลุ้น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  ลุ้นก่อนลุ้นก่อน โอ้น้ำซุปใสแจ๋วครับ
อ้วนขึ้นไหมป้อมมือ
พอนิด
น้ำซุปใสแจ๋ว
ก็พุงลงออกแล้วล่ะ
ว้าว
ได้ได้ได้
ได้ไหม
ได้ได้
โอ้ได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 ้
แต่ใช้ดีเหลืออีกหน่อย
ก็ได้
ขนาดนั้นยัง ดำไหมวะ
ไม่มีเพราะมันเอาได้
เดี๋ยวรอครับรอก่อนเพราะว่าผมดูแล้วข้างในยังไม่สุกเท่าไหร่ ครอบก่อนครอบก่อนเพื่อนครอบก่อนเดี๋ยวฝุ่นเข้า มือใหม่ครับมือใหม่
ตอนนี้เขาล่างย่าอย่างนี้ไว้วอนพอน เขาผ่านแล้วเนี่ยขายแล้วมีแต่น้ำแข็งขายล้วนๆ
ต่ออีกเที่ยวหนึ่งครับ
ขายมันขายน้ำแข็งบังหน้า
ไม่สุก
รุ่น
เหมือนไม่อยากขายอ่ะ
คือไม่คิดจะกำไรใช่ไหม
กำไรมันได้
แต่จริงขายอื่น
ร้านต้องโฟมอยู่แล้วร้านมัน บอก
นี่
มันบางร้านเขาเนี่ยเขาต้องมีของโชว์ถือไอ้นี่ที่ขายเราไปจอดรถตั้งนานจะเดินไปเรียกมันอยู่ไหนก็ไม่รู้
มันไม่ต้อนรับเราเลยมันไม่อยากจะขายของให้เรา
ซ้ายมือเนี้ย ฝาก ฝากอะไรวะ ฝากเซเว่นขวามือ มีร้านลาบอยู่แล้วขายของร้านลาบ
เออ
เสียยอดไลค์
เสียยอดวิวอีก
เปิดครั้งที่สอง เมื่อกี้ไม่สุก
วันนี้วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์ด้วยไม่ ก็เลยไม่สุกใหญ่เลย
เขี่ยเอาฟางเผาทั้งหมดเหรอ
เอามือจับออกเลย
ไม้นี่ไม้มี
นี่เอาไว้หนีบป่ะ
เดี๋ยวจะฟาง กำมาไฟไง
อือฮึ
จะว่าไป
เพียง
ลมดีด้วย
เอ้ยมือสั่น ร้อนดิ
ไม่ติดเลย
อย่าสั่นดิ โอเคแล้ว
นี่โอ้ยนะ
กระเทียมพริกไทยทานด้วยไง
ไอ้นั่นเหลี่ยมขนาดข้างนอกนี้ก็ข้างในสุกแล้ว
ถ้าทานน้ำผึ้งนะอย่านะ
ทำไม
ไหม้หมดเลยฮะมันไหม้น้ำผึ้งเคยอ่ะ
โอ้นะครับน้ำซุปเห็นไหมน้ำซุป เดี๋ยวก็ปล่อยเย็นสักพักหนึ่งลมพัด
ลมพัด ขี้อันนี้จะหลง
ใช่ดิเอาพี่ประกันตรงนี้ไหม ขี้ไอ้กี่เท่าจะลงมาดินะ น้ำซุปมันนะ
กด
โอ้โหน้ำซุปเหลืองอร่าม
ฟางเลย
คลุกข้าวเลย มันล้วนๆเลยนะ
มันยังแดงแดงอยู่ ในกระมังอะ
อะไร คืออะไรแดง
อย่างก็มีเลือดนี่
มันต้องมีบ้างแหละมันก็ไม่สุกตามข้อตอนนี้ มันคงไม่สุกมากเลย
ส่ง
เหลืองไหม
โอ้โหนี่ส่ง ให้มันยากกัน เดี๋ยวดูไอ้ตะเภาพวงดิ
เนี่ย
มัน
เดี๋ยวดูดิ
เงียบไงเนี่ย
สวยงามนะ
มันที่มันไม่ปลูกไม่ขุดแล้ว ขุดแล้วไหมมัน
ไม่มี ไม่มีครับมีแต่ข้าวโพด ปลูกใกล้จะเกี่ยวแล้วมั้งเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะ
กลางเดือนนี้ก็เล่นละ
อ่ะมันไม่มันครับข้างหลังที่เราปลูกไว้ไม่ได้ปลูกแล้วปลูกข้าวโพดมาเลย
ในบ้านย่าเนี่ยปลูก
ในบ้านหญ้าปลูกผักไว้มัน มีแต่รก ต้องไปเผาทิ้งใหม่มันวายไปแล้ว
บิ๊ก เรากินอะไรเรากินกระดูกไก่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เรากินกระดูกไก่ บิ๊ก เดี๋ยวรอก่อน
ก็อยากก็หลานๆนี่ไง
มาแล้วครับ
ผมมันบอกมันไม่ค่อยถนัด
ที่
ผมก็ต้องไปทำให้ดิ
พานพรไปสับมาแล้ว
เจ็บ ควายไว
บอกกินมันน้ำมันเครื่องอะไรผมก็
ลองบอกให้นี่มันถนัด
นี่ครับ
รถไถ
เออไปเพื่อเออใช่แต่สูบเล็กมันก็ทำได้นะมันก็ทำได้แต่มันไม่
โอ้โหน้ำจิ้มเปรี้ยวนะ มาครับมา
ไม่ถนัดไม่ถนัด
ถนัดมันบอกมันไม่ถนัด
ก็มี
มันไม่ถนัด
นี่ด้วยมีไอ้ น้ำซุปด้วย
รถ
น้ำซุป
โอ้โหใส่อันนั้นจะเยอะไปเลย
อะไร
อะไร
ป่า
น้ำปลา
เออเป็นไร
มันก็ดีแล้วนี่ก็ใส่ไปแล้ว
ก็ถือว่าโอเคนะมันไม่แดงใช่ไหมล่ะข้างในอะ จบจบ
ถูกแล้วนะ
ได้อยู่นะ
จบจบ
แดงสับอ่ะ
ใช่ได้
ลองหน่อยลองหน่อย นี่คอ
ทำไมทอง1 บาทเงิน20,000นี่ใส่ได้งาน
อย่างนั้นแล้วมั้ง
4-5 หมื่นเนี่ย
ลอง
ทองก็ 30,000กว่า
ก็ต้องมีอยู่นะขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวหาเงินดีแล้ว
มีเงิน
ตาย
ตายมี
ตายหา
ตายมีเงินไอ้ตายมีเมียหลายเมียลูกมันก็มีนะ
จริงๆไม่เคยมีลูกด้วยกันเลยนะ
มีลูกมันมีลูก
ไอ้ตายมีลูกแล้วมันบอกไม่เคยมีนะไม่มีนะมีแต่ลูกติดเมียมา
หอม
เอาลูกติดเมียมากูไม่บอกเห็นมัน
หอม
ไม่รู้ เดี๋ยวเคยมาคุยบอกไม่เคย
เนี่ยพี่ออส
แต่มันมีเมียอยู่เมื่อก่อน
หอมหอมหอมไอ้ฟาง
มีไม่รู้จะกี่คนแล้ว
มีหลายคนบาท
เฮ้ย
เอาเมียมันมีหลายคนจริง
แต่ไม่รู้มันมีลูก
มันเคยอยู่ได้ทุกคน เป็นยังไงเราก็ไม่รู้
ไม่รู้กี่คน
ฮะ
อาจจะมันคู่พิมลนี่แหละ
คนกินคนกิน
ใช่
คนกิน นี่เมนูต่อมา ต้มยำไก่ ในแค่นี้เองครับ
เอานี่หลบดิ
มี
กระดูกใส่
น้ำซุป
เล่นเลยดิไก่ป่า
เมื่อเช้าคือปืนก็ได้แล้ว
เนี่ย ตอนเย็นเนี่ย
โอ้ขัน
ไปเล่น
ต้องแยกๆอยู่
ลงไปซุ่ม
ปืนไอ้ผินอยู่ตรงไหนมันหัวมึงเอาปืนกูไปมั้ง บอกกูยิงไม่ถูกก็ปืนมึงดีแก๊ปกูแม่น
เก็บไป
ปืนเขากูยิงทีรุ่นนั้นยิงไอ้ยิงนกเขาไม่ถูกเลย
ลงคอลงคอ
ไม่อดตายแล้วนะพูดถึง มีลูกกดนะ
ไอ้พินก็ไปบ้าน เก็บแล้ว มันขับกระบะนกเป็ดไปดีจังนะ
ไก่ป่าก็ได้เนี่ยเลาะไปทางเนี้ย
กูอยู่หลังบ้านเดี๋ยวก็ได้กินเลยนะ
มันจะมีตรงป่าโยคาตรงก่อนถึงบ้านบังจะเดินอยู่เรื่อย
ต่อไปบังอ่ะ
เมื่อวานก็เจอตัวเมีย ตัวใหญ่เหมือนกัน เห็นคนตัวรีบเตรียมจะบินเนี่ย
ตัวนี้มันออกมาไม่ค่อยกลัวคนนะ เพราะเราไม่มีใครไปยิง
เท้าให้เนี่ยแค่โกงเท้า หมาวิ่งไปแล้วมันยังไม่บินเลยกูก็นึกว่าไก่พ่อกูดิกูก็เดินไปอีกมันก็ยืนดูกูสักพักมันบินปื้อ
ถ้าเห็นคนตัวรีบเลยพวกนี้
ตัวเล็กลงอ่ะ
กลัว
อ๋อ
เขา
เมื่อก่อนหมานี่ต้องสองสามตัวตัวผู้นะ
แล้วกูตอนนี้กูก็นั่นไปกูก็เดินเลาะทั้งหมด มากินน้ำเขาแล้วกูเดินเลาะไปฟากบ้านกูลงไปในของ เอ๊ะไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวมันเห็นกูวิ่งหนีไปแล้ว ไก่กูก็ขันเอ็กมันก็ขันอยู่เอ็กอยู่ใน ป่า มันจะลาบน่ะ
อืม
ไก่พ่อกูก็ขันเฮ้ยมันทำไผ่ไอ้นั่นมันขันอยู่ตรงไหนตรงไหนไปทิ้งแล้วไก่กูวิ่งมา ไอ้นั่นไอ้แจ้นก็เห็นกูไอ้ป่าเห็นกูมันก็บิน ไม่บินแล้ววิ่งเข้าไปเนี่ย มันกลาดมันกลางใส่กันอยู่ไงมันจะเหมือนไก่จะตีกันอะ
ไม่อยู่
อืม
ขันใส่กันอยู่กูก็นั่น
พรุ่งนี้ตอมให้ไปกินที่บ้านนี้
อ๋อปีใหม่เหรอ
ปีใหม่
เคยก็ไปกินทุกปีนะลุงก่อนเราก็ไปอ่ะ
อืม โทรมาชวน
มึงโทรหาเรามั่งเนี้ยไอ้ห่าอุตส่าห์ทำเพื่อ <laughs>
ไอ้ ขาประจ
ไอ้ไก่เคยไปทุกปีไหม
ก็ว่าก็ปีไก่ก็ไปครับไปแปะกันนะเนี่ยสามคนเนี่ยสามทรราชเนี่ย <laughs> เมาให้แปะนี่ก็ไป
ไปมาแล้วพรุ่งนี้
คนนี้จะกลับบ้านคนนี้เขาต้องอะไรก็ไม่รู้ไหว บาท
ำตอนเย็นไง
ตอนเช้า
ให้ก็ต้องเช้าเดี๋ยวจาน
กินแต่เช้าเลยบ้านนั้น
โอ้กินโอ้เดี๋ยวก็ดูพี่น้องมันมานะพี่น้องทั้งไอ้ต้อมออกมาพี่
เขาไหว้รถ
อืมใช่
หัวหมูต้องเยอะ
โอ้โหกินเถอะ เดี๋ยวก็พี่นั่นน่ะร้องเพลงนั่นน่ะของใหม่อยู่กับพี่อะไรนะ
ชอบไหม
เออเงาร้องก็มันก็เหนื่อย
โอ้โหไม่ได้ยิน
เออหูไม่ได้ยิน